เออมันต้องอธิบายอย่างนี้ครับแชทคือ ไม่รู้ว่าแชทมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ลึกๆแล้วก็ ขนาดกูยังดราม่าเรื่องกระดาษ เอ สี่ เลย มึงคิดเอาแล้วกันกูโพสต์กระดาษ เอ สี่ ของกูปกติเว้ยไอ้เหี้ยแล้วก็มีคนมาแซะกูว่ากูไปเลียนแบบไอ้เหี้ยร้านนั้นอะ แล้วแบบกูก็ฉุนดิเพราะว่ากูทำของกูมานานแล้วไอ้เหี้ยบอกว่าพี่เปาไม่ชอบเขาไปเลียนแบบเขาทำไมไอ้สัตว์ กูทำของกูมานานแล้วไอ้เหี้ย พอกูโพสต์ไปบอกหากูไปเลียนแบบเขามาต่างหากที่เลียนแบบกูแต่กูไม่เจ็บพี่แบบไม่ได้จดลิขสิทธิ์หรือพี่ไม่ได้สนใจอะไรพวกนั้นแต่ว่าแบบมึงอย่ามองว่ามันเลียนมันกูไปเลียนแบบมันกูขอร้องกูจะบอกให้นะมันไม่มีค่าเหี้ยอะไรให้กูไปเลียนแบบเลยที่กูขึ้นจริงๆนะกูขึ้นจริงๆนะ มึงรู้ใช่ป่ะมึงรู้ใช่ป่ะไม่มีค่าให้กูเลียนแบบเลยแชทกูถึงขึ้นขนาดนั้นไงแล้วมีคนประเภทแบบมาแซะว่าโอ้ยอย่างนี้ผมก็ test คอมไม่ได้สิครับมึง test ได้เรื่องของมึงมึงอยากทำอะไรมึงทำเลยแต่กูจะบอกว่ากูไม่เคยคิดจะเลียนแบบมึงเพราะมึงไม่มีค่าอะไรให้กูเลียนแบบเว้ยกูจะพูดให้ ไอสัตว์ จริงๆแล้วเลเบลอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเลเบลใหม่เหรอ เข้าใจพี่เปล่าปะมึงเข้าใจกูปะ ไอ้เหี้ย ถ้ามันไม่คือถ้ามันปล่อยให้พี่โพส เอ สี่ ต่อไปอ่ะ ก็จบแล้วมันจะไปหาโพส เอ สี่ ให้เหมือนกูทำเหี้ยอะไรล่ะก็จะให้มันจบจบไปเขาจะได้ไม่ต้องแซะกัน แล้วแม่งคนแซะหาก็หาว่าคือ เอ สี่ อ่ะพี่ไม่ได้โพสต์นานเว้ยพี่ก็โพสต์ตามหลักปกติของพี่ใช่ปะพี่ก็โพสต์ปกติของพี่อะไรอย่างเงี้ยพอโพสต์มาแล้วแม่งปุ๊บแม่งหาว่ากูไปเลียนแบบเขา แบบว่า iHAVECPU ครับอะไรอย่างเงี้ยกูเลียนแบบพี่อะไรกูทำของกูมานานแล้ว ถูกปะมาด่ากูเรื่องอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยถูกปะล่ะ เล่นเกมต่อดีกว่าไม่อยากให้คนอื่นเขาเครียดเขาจะมาดูเกมกัน ครับฮัลโหลครับอยู่หน้าตู้แล้วครับ
ฮัลโหลครับ
ตู้ล่างนะครับ
ไอ obsidian redstone อะที่เป็นคู่อะครับ
เอยอยู่นี่ครับหัวตรงนี้ครับ
อ๋อได้ครับ
สามสิบอันใช่ไหมครับ
มี
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยว
กี่เม็ดครับ
กระเป๋าหนึ่งสองเก้าสองครับ
กิฟให้สองอันก่อนนะครับอีกหนึ่งอันเดี๋ยวกำลังมา
อ่าได้ให้รอไหม
กระเป๋าอะไรนะครับ
รอรอแป๊บนึงก็ได้ครับ
ได้ครับได้ได้ได้
กระเป๋าแล้วครับกระเป๋าอะไร
พี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งครับเดี๋ยวพี่ไปกดเงินแป๊บหนึ่งตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงไหนครับตอนนี้
ได้ อยู่ชั้นสองแล้วครับ
อยู่ชั้นสองใช่ไหม
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหมใช่ครับ
โอเคครับ เท่าไหร่นะเจ็ดหมื่นใช่ไหม
เดี๋ยวรอตรงนี้นะครับ อ่าครับ
ชั้นสองเหรอ ไม่หรอกมันแบบมันไม่เกี่ยวเว้ยคือแชทมันต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ากูทำของกูมานานแล้ว ไอ้กระดาษ เอ สี่ จุดแดงของกูอ่ะกูทำมานานแล้วแต่กูอ่ะไม่ได้ห่วงลิขสิทธิ์หรืออะไร
ไอดีหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งครับ
ใครทำอะไรก็ทำไป
มาเบลขอบคุณมาก
แต่ว่า แต่ว่าแบบอย่ามาแซะกันจบ จริงๆอย่ามาแซะกันกูไม่โอเคที่กูไม่ไม่ไม่โอเคก็คือ ก็คือจะมาแซะกันนี่แหละว่ากูไปเลียนแบบเขา ควยมีค่าอะไรให้กูเลียนแบบไว้สัตว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จริง ควย ให้กูเลียนแบบอะไรยัดยัดยัดไส้เหรอ เออให้กูเลียนแบบยัดไส้กูไม่เลียนแบบหรอกนะไอ้เหี้ย ควยให้กูเลียนแบบอะไรอ่ะ ไร้สาระกูไม่เลียนแบบหรอกไอ้เหี้ย
ครับได้มาอีกอันหนึ่งแล้วครับเดี๋ยว กระเป๋าเลยนะครับ
ครับ
กระเป๋าเลยนะครับ
หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งห้า เป็นสามอัน
ได้ครับแต่เลขเลขอะไรครับ
กระเป๋าหนึ่งสี่แปดสองครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่จริงอ่ะมันจะจบได้ก็ตั้งแต่แบบตั้งตั้งแต่เลิกใส่เสื้อ
ครับขอบคุณมากครับ
iHAVECPU มารับคอมแล้ว
ใส่เถอะ
ถ้ามันจะจบจริงๆนะมันไม่อยากจบจริงๆไงมันกลัวส้นตีนไง
ขโมยรถเขาอยู่ตั้งนานก็มันจะมาขึ้นไม่ติด
เดี๋ยวกูจัดให้งามๆอีกรอบหนึ่งดีไหมนี่
เดี๋ยวเราสองคน
เดี๋ยวก็จัดให้ก็หาว่าละแกเด็กอีก อยู่เฉยๆแยกย้ายกันไปอยู่ก็สบายใจละ เดี๋ยวกูจัดให้อีกสักดอกหนึ่งงามๆเนี่ย ใช่ถูกป่ะมึงเข้าใจกูป่ะอันนี้กูคุยคนละเรื่องกับพวกมึงนะ แต่แบบเอากูจะไปไหนนี่ เฮ้ยเหี้ยทางมันเป็นเหี้ยอะไรวะอ๋อทางนี้ โอ้ยกูจะกลับบ้านไอ้สัส ไอ้เรื่องดราม่าพี่ไม่ได้ดูไม่ไม่ได้รู้เลยว่ะแชทมันเป็นเรื่องของน้องๆอ่ะพี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งตรงนี้นะครับ อืม ไปดูบ้านหลังเล็กทำไมเขาอยู่บ้านหลังเล็กกันเหรอก๊อตดราม่ากูก็มี พี่ตัวพี่เองพี่ไม่อยากไปเจอดราม่าอะไรกับใครเล่าที่ผ่านมาดราม่าพี่ก็เยอะเล่า ถูกปะล่ะ กูสู้กับใครอยู่อ่ะก็รู้รู้อยู่ อ๋อไม่ได้ชิงครับเดี๋ยวพี่ไปหาไอ้ต๊อดอยู่กลาดกลางใช่ไหมเราจะได้ไปหามันกลาดกลาง อ๋อบ้านมาหัวหลังเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ บอกบ้านเล็กกลางแกงเล็กเข้าใจ เดี๋ยวค่อยพาเดี๋ยวค่อยตอนพาไปดูก็ได้คือมึงฟังกูนะไอ้เหี้ย ลำพังตัวกูเองกูก็เอาไม่รอดละกูก็ต้องเหนื่อยกับธุรกิจกู อะไรอย่างเงี้ย ช่างแม่งเหอะเล่นเกมดีกว่าแชท เดี๋ยวค่อยไปเครียด หน้าจอพี่อยากให้ทุกคนมีความสุขเพราะเพราะพี่มากที่สุดอยู่แล้วครับ รู้มือ
มึงว่ามึงมึงว่า
เหมือนที่
แค่มึงให้กำลังใจกูก็โอเคแล้ว กูไม่มีอะไรมากหรอก กูเชื่อมึงเข้าใจมึงกู กูกูเชื่อว่าพวกมึงรู้มือกันอยู่แล้วอะพวกมึงรู้อยู่แล้วว่ากูสู้กับอะไรกูเจอกับอะไรทุกวันเนี้ยมึงรู้กันอยู่แล้วเว้ย ขึ้นอยู่ว่าพวกมึงจะให้กำลังใจกูหรือเปล่าเท่านั้นเองจบ ถ้ามึงแบบเป็นตัวเล็กตัวน้อยอะไรก็ตามแต่ใครจะบอกว่าแบบ ใครจะบอกว่าแบบโอ้เขากำลังหลงกันเลยกับ เอฟ ซี เขา โอ้อย่างน้อยกูก็มี เอฟ ซี แล้วกันกูก็ไม่ได้แคร์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์กูไม่ได้แคร์เลยไปไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยนี่ก็หาไม่ค่อยจะเจอ แล้วพี่ไปรออยู่หน้าแลนด์แล้วกันขี้เกียจไปแล้วเกียจตามมันแล้วไปบ้านเล็กบ้านเล็กอยู่ไหนอะ ใครจะแซะกูแบบ ไม่อยากไป สะกิด สะกิดติ่งเขาติ่งเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยกูบอกอะไรวะ เขาก็มีคนที่รักกูแล้วกูก็ไม่ตอแหลใส่คนดูกูก็ไม่ตอแหลใส่ เอฟ ซี กูกูมี เอฟ ซี กูกูผิดตรงไหนอะ กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถูกปะอะกูถามมึงตรงๆอะ กูมี เอฟ ซี แล้วกูผิดเหรอกูมี เอฟ ซี เสร็จแล้วต้องมาแซะกูเหรอมันใช่เหรอ เพราะกูมี เอฟ ซี เยอะแบบระวังนะเดี๋ยวโพสต์ไปเดี๋ยวติ่งเข้ามาอะไรอ่ะ <laughs> บ้า เออช่างของมันใช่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  เล่นเกมก่อนเออได้ได้ดูเกมเดี๋ยวก่อนน้องๆเนาะ เล่นเกมดีกว่า แต่ก็ขอระบายนิดนึง บางทีพี่ไม่มีใครบ่นให้ไงพี่แบบบางคนเขาไม่เข้าใจไงพี่ก็ต้องมานั่งระบายกับน้องๆนี่แหละ โอเคเล่นเกมโอเคไหนละบ้านเล็กมึงหนีสัตว์ แต่เรามาข้างหน้าก็ได้ ให้มันคุยมันน่าจะคุยกับคนดูอยู่อะ กูไปงั้นกูไปรอหน้าแลนด์กูไม่ไปกูไม่ตามมันละ มันไปหน้าแลนด์ก็ไปเถอะเฮียมันไปอะไรกันนะ โทรถามว่ามันอยู่ไหนเนี่ย ทำกุญแจแล้วอ๋อกูไม่มีกุญแจรถ อาร์ เอส เอ็กซ์ หรอ อ๋อมันก็ไม่มีกุญแจ อาร์ เอส เอ็กซ์ พี่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละดราม่าพี่ก็เยอะพอแล้วพี่ก็ไม่อยากจะเหนื่อยเรื่องดราม่าอะไรอยากเล่นเกมให้มีความสุขอยากแบบเป็นรอยยิ้มกับทุกคนดีกว่าครับ ไม่มีใครชอบหรอกดราม่าไม่หนุกหรอก จริง อ๋อกุญแจรีหมดเหรอ